สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะวันนี้ก็ได้มาพบกับช่องแม่หมูพาโชคค่ะวันนี้เนาะค่ะแม่หมูสิพามาตามแนวทางของปู่จอมปลวกเนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ปู่จอมปลวกให้ศูนย์เจ็ดเข่าตรงๆเนาะค่ะท่านผู้ชมท่านใดที่รับชมทางช่องแม่หมูก็คือสิได้โชคได้มาน้ำกันอยู่เนาะค่ะท่านใดที่ยังบ่ได้เฮาก็มาตามกันเบิ่งใหม่เนาะค่ะว่าปู่จอมปลวกใจให้แนวทางงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เป็นตัวใดเนาะค่ะ จะเน้นจะย้ำให้ตัวใดมารับชมรับฟังไปพร้อมๆแม่หมูเลยค่ะ
กราบนมัสการครับปู
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อืม
ครับ
เจริญพร
ครับ
สาธุค่ะ
โอ้ครับปู เน้นตัวไหนออกตัวนั้นเนาะปูเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับผม ครับ
วันนี้ก็คือเก่านั่นล่ะ
อ่างวดที่ผ่านมาครับผมปูจอมปลวกครับปูฟันให้เลยครับปูวา วิ่งศูนย์ตัวเดียวบนล่าง นี่ครับพี่น้อง ศูนย์เจ็ดตรงตรงๆครับท่านผู้ชม นี่ครับผม ปูให้ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า นาะครับมาศูนย์เจ็ดตรงๆครับ โอ้ครับปู
นี่เพิ่นมานี่บ่ได้ติ
ครับ
วันนี้คือเก่าวิ่งศูนย์คือเก่า
ครับปู
ศูนย์มาศูนย์มาเอง
สุดไปอีกบ่ค่ะปู่
วันนี้วิ่งศูนย์คือเก่า
ศูนย์ไม่อีกบ่ปู
ศูนย์คือเก่า
ครับ
อืม
โอ
ซื้อซุ้ม้เก่าในรถนี่น่ะ
ครับ มักน้ำอยู่ปูศูนย์วันนี้ก็มักอยู่ครับผม
ศูนย์คือเก่าบนนั่งคือเก่า
บนล่างคือเก่ามาครับผม
แม่น ศูนย์สามศูนย์ห้า
โอ้ ครับ
แล้วก็เก้าศูนย์
ศูนย์สามศูนย์ห้าเก้าศูนย์
เก้าเจ็ดซ้ำนี่ล่ะ
เก้าเจ็ด เอาปูวิ่งวิ่งศูนย์ที่เก่าปะครับ
วิ่งศูนย์คือเก่า
โอ้ครับปู
อืม
นี่ครับท่านผู้ชม
วิ่งศูนย์ไปนั่งคือเก่า
ครับผม
ศูนย์สามศูนย์ห้า
ครับ
เก้าศูนย์กันเก้าเจ็ด
กันเก้าเจ็ด โอ้ครับปู
อืมค่ะ
ไม่ต้องกลับพร้อมคือเก่า
ครับ ปู
ตรงๆเลยเนาะค่ะ
และศูนย์แปดนี่จังไดครับบ่มักบ่ปู
ศูนย์แปดนี่มันก็มาก็มายากอยู่แต่ว่ามาได้แต่ว่ามันมายาก
โอ้ครับ
คันสิมาศูนย์แปดมาศูนย์เก้า
ครับ อืม
คันสิซื้อศูนย์แปดซื้อศูนย์สี่ดีกว่ามือนี่มือมือวันหยัง วัน
วันศุกร์ค่ะ
มันสุกร์ปู
ศุกร์เออ
ค่ะ
ครับปู
วันศุกร์นี่คันสิซื้อศูนย์แปดนี่ศูนย์สี่ดีกว่าน่ะ
ศูนย์สี่มาแห้งกว่าบ่ปู
โอ้ค่ะ
แต่แห้งแห้งบ่รู้แต่ว่าแต่มันสิดีกว่ากันน่ะ
ดีก็ศูนย์แปด
ความหมายความคิดนะ
ครับปู โอ้ครับ
ศูนย์สี่ยังเราได้ศูนย์สี่นี่นะ
อืม ย่างครับปูย่าง
นั่นแหละเออระวัง
ครับผม
ตัวหนึ่งศูนย์สี่นี่นะ
ครับปู
ถ้าว่ามาเก้าศูนย์ก็จะเก้าเจ็ดทันทีเลย
อืม ครับปู
คันว่าศูนย์สามศูนย์ห้า
ครับ
ก็เก้าศูนย์บ่ถ้าเก้าศูนย์มาจะเก้าเจ็ดทันทีเลย
ครับ ครับปู โอ้บอศูนย์สามศูนย์ห้าก็จะเก้าเจ็ด
แต่ว่ามีศูนย์เก่า
มีศูนย์ที่เก่า
ศูนย์เก่า
ครับ
ค่ะ
คือฟันนี่ฟันให้ศูนย์ที่เก่าเนาะปูเนาะ
งวดนี้
ครับ
งวดนี้ฟันฟันในฟันในศูนย์ห้าศูนย์ห้ากับเก้าศูนย์
ครับ ศูนย์ห้ากับเก้าศูนย์
อ่า ร่องคือเก้าเจ็ด
ลองคือเก้าเจ็ด
ถ้าเก้าศูนย์มาจะเก้าเจ็ดทันทีเลย
ครับ ศูนย์สามพอหมอปู
ศูนย์สามฟังเพื่อซุ้มเก้านี่แหละศูนย์ศูนย์สามศูนย์ห้า
โอ้เอาครับปูไอ้ปูเขียนให้ครับจังขังนะครับพี่น้อง ครับ วิ่งน้ำเด้อปู ครับปูตัวยังไง
บางหนึ่งคือสิได้หลายเนาะค่ะปู่
ปู
อืม
ตัวยังไงเด้อปู
บางหนึ่งได้บ่ค่ะ
ได้ยูเทิร์นแสนกว่านี่แหละ
โอ้
ครับปูตัวยังไงเลยครับปู
ศูนย์
ตัวยังไงเลยครับวงยังไงเลยปู
ศูนย์สาม
ครับ
ศูนย์ห้า
ครับ
เก้าศูนย์
ครับ
ร่อง เก้า เจ็ด
ครับ เน้นตัวใดปูขีดถึงไตได้ปูวง
กันศูนย์สี่
ครับปูมีสามตัวบ่ปูหลักร้อยปู
อืม ร้อยเก่าคือเก่า
หลักร้อยเก่าคือเก่าเอาใส่ตัวเน้นได้ปูปูเน้นตัวใดนี่ครับใส่ข้างๆก็ได้ปู
อืม
ข้างนี้มันก็ได้ครับผม
เดี๋ยว เสียตะล่องเนาะ เอาเอาเอาตะล่องเนาะเอาเอาเก้าศูนย์สี่เนาะเอาตะล่องให้
ครับ ครับปู ครับ
ค่ะ
บ่ใส่ตัวเด่นบ่ปู
เด่นเขาเจ้าของรู้อยู่แล้วว่าเด่นนะเอาใส่ตะล่องให้เลย
อ่ะครับปู ครับ
เด่นศูนย์ห้าบ่ค่ะ
ครับเด่นศูนย์ห้าแต่ว่าแต่แต่ว่าล่องใส่ศูนย์สี่ไว้
เด่นศูนย์ห้า
ค่ะ
ครับปู โอ้
การตัวเด่นนะครับมันมันมัน กันนะครับมันแห้งมักแห้งมันบ่ออกกันนะ
นี่บ่ครับปู
ค่ะ
ครับ
แต่มาตัวร่อง
อืม
อันนี้เพิ่นเป็นเก้าศูนย์เนาะค่ะปู่
ครับ
ครับปูปูถ้าถ้าตัวเด่นจะเป็นเก้าศูนย์ห้าบ่ปู
แม่นเก้าศูนย์ห้า
ครับผม อืมเน้นศูนย์ห้า ครับ
ตัวร่องกับศูนย์สี่
ครับ
ร่องร่องร่องในเก้าเจ็ดแต่ว่ากันกันศูนย์สี่
ครับปู
ค่ะ
ครับผม ศูนย์ห้ากับศูนย์เก้านี่
บ่ต้องกลับเลย
บ่ต้องกลับเลย
อ่า
ศูนย์เก้านี่กะเด่นนี่กันบ่ปู
เก้าศูนย์
ว่าเก้าเก้าเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
ค่ะ
ครับอืม
ครับ โอ้
ถ้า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 มากครับ ถ้ามากก็มาตัวนี้
ครับ
มันสิมันสิบนรางศูนย์ห้า
ครับ
มานี่ตัวนี้เก้าศูนย์นี่นะถ้ามันศูนย์มามันจะเป็นเก้าเจ็ดทันทีเลย
ครับครับปู
อืมค่ะ
อืม ครับผม ตัวนี้ก็จะอ่าล่องเนาะปูเนาะ
ครับอืม
ครับตรงๆบ่ต้องกลับเนาะปูเนาะ
ว่ากลับดอกมันเปลืองตังค์
ครับผม
<laughs> ค่ะ
เพื่อกันบริกลับได้หรอก้อนก็ไม่กลับไปแม่นบ่
ครับ แมนปูกับของปูอันก่อนกับบริกลับศูนย์เจ็ดตรง
ค่ะบ่ได้กลับเลยค่ะ
นั่นไม่กลับเลยนั่นน่ะ
ๆครับผมโอ้ ครับ วิ่ง ครับ
วิ่งศูนย์คือเก่า
หนึ่งศูนย์คือเก่า
ศูนย์
บน
เนาะค่ะ
ตัวเดียว
ล่าง
ครับ โอ้ แต่ว่าศูนย์แปดนี่มายากเนาะปูเนาะ
คัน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 นี้มาศูนย์แปดนี่เล่นเป็นตัวกันเนี่ยไปศูนย์สี่อ่ะ
ศูนย์สี่
อืม
ครับปู
มีเปอร์เซ็นต์หลายกว่ากัน
ครับ อืมสามตัวเก้าศูนย์ห้า โอ้มักน้ำปูอยู่ครับเก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์ ครับ แต่ปูเน้นศูนย์ห้านาะครับเนาะปู
เน้นศูนย์ห้า
อืม ครับ งวดที่แล้วศูนย์เจ็ดตรงๆด้วยครับท่านผู้ชม ครับบอต้องกลับของปู
วันนี้ไปใช้ศูนย์คือเก่า
ค่ะ
ศูนย์ที่เก่าเนาะปูเนาะ
วันนี้ไปใช้
ครับปู
ไปที่นี่กับวันนี้
ครับ อื
<laughs> อะไรนี้ก็วันนี้ดิค่ะ
ม ครับ
อยู่ตรงนี้เก่าน่ะอยู่ตรงนี้มาโดนน่ะ
ค่ะ
ครับผม อืมครับ
เมื่อกี้มันว่าเขาให้เก้าศูนย์น่ะ
ครับปู
มันไปเข้าเก้าสอง
ค่ะ
ครับ
เลขสามตัวมันไปกันไว้ไอ้สองเก้าเจ็ดแต่ว่าบัตรบัตรกันเก้าเจ็ดบัตรบัตรเก้าสอง
ว่าซื้อเก้าสองบ่
อืม
ว่าเพราะว่าเพราะว่าสองบ่มักแต่ว่าสองหลักร้อยก็เด่นเด่นร่องมาอยู่สองเก้าเจ็ด
ปู ครับ
แต่ว่าแต่ว่าตัดตัดมันตัดแต่เก้าเจ็ดบ่ตัดเก้าสองอะนะ
ครับปู
ค่ะ
ป่านนี้ไปนักเก้าศูนย์
อืม ครับผม
อันเก้าศูนย์มาจะได้อยู่ห้าแสนกว่าอยู่
อืมครับปู
อืม
ครับ
นี่มันมาอันตัวร่องให้ศูนย์เจ็ดให้ร่องมันร่องตัวนี้ตั้งนี่ร่องนี่เล่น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 ซ้ำนี่แหละลูกเขียนมานี่แหละเล่นเลย
ครับปู
ค่ะ
ครับ
แต่ก็บ่กลับพร้อม
โอ
อืม
้ คือฟันให้เลยฟันศูนย์เลยนะปูเนาะ
ซ้ำนี่แหละถึงคือเก่า
ศูนย์คือเก่าครับ
มันนี้ไปไส
โอ้ครับท่านผู้ชม
แต่ปัญหาก็ยังคือเก่าถึงคือเก่า
ครับ ครับ ปูมั่นใจตัวใดมาตัวนั้นครับพี่น้อง ครับงวดที่แล้วปูกับฟันเลยปูว่าศูนย์ ตัวเดียวบนล่าง
ค่ะ
ครับปูก็จับคู่ให้ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าครับงวดที่แล้วกับมาศูนย์เจ็ดตรงๆครับ งวดนี้ก็บ่ต้องกลับอีกเนาะปูเนาะ
บ่ต้องกลับดอกมันเปลืองตังค์
ครับปูอืม
ค่ะ
นะก็มีซ้ำนี่แหละให้ก็ได้
ครับก็เน้น
ค่ะ
อืม
เน้นที่ศูนย์หาเนาะปูเนาะ
อันนี้ส่วนห้า
ศูนย์หาศูนย์เก้านี่กระเด็นร่องบ่ปูครับผม
อืมเด่นร่อง
กับศูนย์สาม นะครับเนาะอยู่ในอยู่ในชุดเด่นปูจะมีสามคู
ครับนี่มีซ้ำนี่แหละ
ครับ มีศูนย์สามศูนย์ห้าเก้าศูนย์
อืมบ้านนี้เก้าเจ็ดเนี่ยก็ก็ร่อง
เก้าเจ็ดตัวร่อง
กันศูนย์สี่เท่านั้นล่ะ
กันศูนย์สี่เนาะปูเนาะ
อืม ร่องหนึ่งกันหนึ่ง
ครับปูอืม ครับ กับบ่หลายตัวครับพี่น้อง
บ่ต้องกลับเลย
บ่ต้องกลับตรง
ค่ะ
ตรงตรงเลย
ตรงๆไม่ต้องกลับแล้วค่ะ
ๆครับ
อืม
อืม ครับ
ส่วนมากมาที่มันตรงตัว
มาตรงๆเนาะปู
อืมที่บ่มความหรอก
ครับผม หลักร้อยนี่มาเก่าคือเก่าบ่ปู
แล้วก็คือเก่า เมื่อกี้ไม่แปดให้นะหลักร้อยเนาะ
<laughs> ครับ ครับปูอืม
ค่ะ
ครับ เก้า
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะแนวทางของปู่จอมปลวกเนาะค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ วิ่งปูไห่เนาะค่ะ คือศูนย์บนล่างเนาะค่ะ ปูจับคู่ไห่ก็มีศูนย์สามศูนย์ห้าเก้าศูนย์ เก้าเจ็ดเนาะค่ะ เน้นที่ศูนย์ห้าเนาะค่ะ เก้าศูนย์เก้าเจ็ด
เห็นนั่นน่ะ
ศูนย์สามเป็นตัวกันตัวร่องเนาะค่ะ สามตัวเนาะค่ะเลขหลักร้อยเนาะค่ะ ปูไห่เก่าเนาะค่ะเก้าเน้นที่เก้าศูนย์ห้าเนาะค่ะตัวกันก็คือเก้าศูนย์สี่เนาะค่ะ
เดี๋ยวคิดไหม
ค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องแม่หมูเนาะค่ะแม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดีรวยๆเฮงๆเนาะค่ะ
ซื้อซื้อซื้อ
ถูกหวยรวยไปน้ำกันในวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ
ซื้อเก่าเด้อเพิ่นซื้อใหม่ ยังไว้ไทยพาลง